สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักมาทักทายในช่วงเช้าอีกแล้ว แล้วก็นำเสื้อที่สวยซึ่งเป็นเสื้อลูกไม้บุหลันนะคะ ปักดิ้นคอปาดไหล่นะคะ สวยงามมากสำหรับสีสันนะคะ พร้อมส่งนะคะ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ 38 40 42 44 นะคะ งานสวยมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครสนใจผ้าถุงก็สามารถสั่งได้นะคะ เพราะว่าทางร้านนั้นจะเอาเอวเข้าให้ค่ะ ให้เข้ากับชุดสวยงามแน่นอนค่ะสำหรับเสื้อนั้น 1,390 บาทรวมค่าส่งปลายทางนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ วันนี้เอามาให้ FC นั้นได้ชมเลือกซื้อสอบถามได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรอย่าลืมวัดไซส์สเปคของตัวเองให้ดีก่อน แล้วค่อยสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าทางร้านไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วค่อยสั่งซื้อค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็จะมีสินค้าใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆนะคะ โปรดกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ